ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อคม ผู้มืดมนในใจ เหมือนบัวที่ยังจมอยู่ในตม เขาโลภโกรธ หลง ใช้ชีวิตเพื่อตนเอง ไม่เคยคิดถึงผลกรรมหรือผู้อื่น วันหนึ่ง เขาได้ยินเสียงพระเทศน์ในงานศพของชาวบ้าน คนตายไม่รู้ตัว แต่คนเป็นยังไม่ตื่น เสียงนั้นสะกิดบางสิ่งในใจ เขาเริ่มฉุกคิด แต่ก็ยังกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม โลกของเขายังมืดเหมือนบัวที่ยังไม่รับแสง หลายเดือนต่อมา เขาพบหญิงชราขายดอกบัวที่วัด นางกล่าวว่า บัวทุกดอกรอวันพ้นน้ำ ถ้าใจเรายังไม่หยุดดิ้น คมเริ่มแวะมาวัดทุกวัน ฟังธรรมโดยไม่รู้ตัวว่ากำลังเปลี่ยน เขาเริ่มเห็นความทุกข์ในใจคนอื่น และความว่างในใจตน ดอกบัวในใจเขาเริ่มโผล่พ้นน้ำ กลีบแรกเริ่มรับแสง วันหนึ่ง พระอาจารย์กล่าวว่า บางคนเหมือนบัวพ้นน้ำ พร้อมรับแสงธรรมในชาตินี้ คมกราบลง น้ำตาไหล เขารู้แล้วว่าความสุขที่แท้คือการรู้เท่าทันใจตน เขาเริ่มช่วยคนยากจน สอนเด็กให้เข้าใจเรื่องกรรม เรื่องบุญ ความโกรธที่เคยครอบงำ ค่อยๆสลายไป เหมือนบัวเบ่งบานกลางแสงอรุณ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นเช่นเขา พระอาจารย์เตือนศิษย์ว่า บัวบางดอกอยู่ใต้น้ำ บางดอกพ้นน้ำ บางดอกยังติดตม ผู้พร้อมฟังธรรมย่อมเข้าใจทันที ส่วนผู้ยังหลับย่อมต้องรอเวลาอีกหลายภพชาติ คมมองผู้คนในตลาด บางคนยังหลงโลภเหมือนเขาในอดีต เขาไม่ตัดสินใคร เพราะเข้าใจว่าทุกดอกมีเวลาของมัน และเมื่อถึงวันนั้น บัวทุกดอกย่อมเบ่งบานในแสงแห่งธรรม